การแนะนำตัวแบบปังๆเนี่ยไม่ได้ทำให้เราสัมภาษณ์งานติดนะทุกคน อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเพราะมีคำถามเรื่องการแนะนำตัวปังมาบ่อยค่ะ จากที่พี่ออยทำงานพิเศษมาหลายองค์กรนะทั้งไทยเทศรวมถึงสอบผ่านแอร์ฝากคนเป็นพันติดแค่หลักสิบแล้วยังไม่รวมถึงงานอื่นๆ เช่นการเป็นหัวหน้างานนะ คือพี่เนี่ยไม่แน่ใจความหมายเขาว่าปังของแต่ละคนนะคืออะไร คือต้องแปลกมากไม่เหมือนคนอื่นหรือว่ายังไงนะคะ เพราะปกติพี่ออยไม่ได้ทำแบบนั้นเลย แต่สิ่งที่รู้คือเราควรแนะนำตัวเพื่อทำให้กรรมการสัมภาษณ์งานเขาสนใจในตัวเราอะซึ่งเขาว่าสนใจอะไรล่ะหลักๆนะ ก็คือถ้าเขารับเราเข้าทำงานอะเราจะทำประโยชน์อะไรให้กับเขาได้บ้าง แล้วสิ่งที่จะทำให้เขาสนใจในตัวน้องๆเพิ่มมาอีกก็คือเรื่องของการพูดแล้วมันเป็นธรรมชาติ เพราะต่อให้สคริปต์โคตรเทพเลยนะ แต่น้องๆแนะนำตัวทื่อแข็งท่องมาสุดๆเลย คือ personality มันไม่ได้อะแล้วใครก็อยากจะคุยต่อด้วยนะสำหรับพี่นะ การแนะนำตัวที่ทำให้ผ่านคือ เป็นการเล่าตามที่เขาต้องการจะฟัง ไม่ใช่พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง แค่นั้นเองค่ะง่ายๆ แล้วก็ต้องรวมกับภาษากายด้วยนะ เอาล่ะยังไม่จบกดติดตามรอฟังคลิปต่อไปนะ